ครับสวัสดีครับ <coughs> ขอก่อนอื่นนะครับ ผมจะบอกว่าขอโทษขออภัยทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องของผมนะครับ หวยไทยที่ผมลงให้นะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ หลุดครับ พี่น้องเอ้ย ตามต่อครับ ผลหวยไทยที่ออกนะครับเด้อ 417 3ตัวกับ17ก็6ล่างก็61นะครับเนาะ ขอโทษขออภัยอย่างแรง6กับแม่6กับ9ก็ว่าเนาะ ทุกอย่างก็มีผิดมีพลาดกันครับมีข้อมีหลุด นี่ มั่นใจครับ6กับ9ตัวเดียวกัน หลุดครับหลุดขอโทษขออภัยครับ หลุด อีก EP หนึ่งนะครับคลิปหนึ่งยังลงให้ อันนี้ก็หลุดครับ9กับ6ตัวเดียวกันเนาะจึงโอ้เข้าใจต้องแพ้ ตามต่อนะครับ ขอโทษพี่ๆเป็นเพื่อนนะครับเด้อ ที่เข้ามารับชมนะ ก็ผิดบังอยู่ ทุกอย่างไปมันก็มีข้อมีดุลนะครับเนาะ อยากให้กินอยากให้ถูกอยากให้ใช้มีเงินนะครับ แต่ งวดนี้ผิดพลาด อย่างแห้ง ที่ผมทำคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนนะครับ อยากให้ถูกนำกัน คลิปก่อนหน้านี้ก็ถืก 708 นะครับ ตัวงวดนี้ก็ผมจะลงสองคลิปเลยครับเด้อ 941 624 916 912 ชุดสามตัวนะครับเด้อ ชุดสามตัวนะครับ บนล่างนะครับ บนล่าง ไปกลับด้วย เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะผมได้มาผมจะลงให้นะครับเด้อ 4114 2442 1661 นะครับ 12 74 ครับ ทิดหวย มีเข้ามีหลุดธรรมดาครับ EP ของวันที่ 16 ครับ EP 1 รอ EP 2 นะครับเด้อ ขอโทษขออภัยครับ ร่วมกันครับ ขอบคุณครับ